ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 แหกทุกโผโกเมสจ่อย้ายฟรีซบโอลิมปิกมาร์เซย อังเคลโกเมสจัดการหักปากกาเซียนเตรียมย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกมาร์เซยยักษ์ใหญ่จากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส โดยที่กองกลางทีมชาติอังกฤษจะหมดสัญญากับลิวในช่วงซัมเมอร์นี้โกเมสตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์และเวสต์แฮมยูไนเต็ดต่างก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยเช่นกัน แม้จะเป็นเช่นนั้นโกเมสก็ยังเลือกค้าแข้งกับสโมสรในลีกเอิงต่อ ตามการรายงานจาก RMC Sport ระบุว่าโกเมสเตรียมย้ายไปอยู่กับมาร์เซยยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศส ซึ่งได้เสนอสัญญา 3 ปี ให้กับกองกลางรายนี้ในรั้วสตาร์ทเวโลโดม โกเมสได้ตอบตกลงจะย้ายไปร่วมทีม เนื่องจากเชื่อมั่นในสไตล์การเล่นของโรเบโต เดแซบี้ ขณะที่โอกาสจะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั้น ก็เป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธ โกเมสมีโอกาสได้ร่วมงานกับเมสันกรีนวูดศิษย์น้องสำนักเดียวกัน โดยกองหน้ารายนี้ย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว พร้อมระเบิดฟอร์มยิงประตูไป 22 ลูกในฤดูกาลเปิดตัวของเขา เจ้าป่าขอ 50 ล้านปอนด์สลิกาหรือแผนล่าอีแลงกาเติมเกมรุก เดลี่เมลสื่อชื่อดังรายงานข่าวว่าสลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าทาบทามแอนโทนีอีแลงกาปีกความเร็วสูงของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ แม้การพูดคุยยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น แต่แหล่งข่าวระบุว่านิวคาสเซิลจริงจังกับดีลนี้ และอีแลงกาคือหนึ่งในแข้งเป้าหมายระยะยาวของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวที่ชื่นชอบฝีเท้าของเขามานานแล้ว โดยที่จริงแล้วสลิกาเคยพยายามคว้าตัวอีแลงกาตั้งแต่วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปีก่อน โดยเริ่มยื่นข้อเสนอที่ราวๆ 35 ล้านปอนด์แม้จะเริ่มขยับราคาขึ้น แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถปิดดีลได้สำเร็จสำหรับรอบนี้อีแลงกาแสดงท่าทีอยากย้ายฟอเรสต์คงจะเรียกค่าตัวไม่น้อย เพราะแข้งทีมชาติสวีเดนรายนี้ยังเหลือสัญญากับทีมอีก 3 ปี และทำผลงานได้ดียิงไป 6 ประตูเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยค่าตัวที่น่าจะทำให้เจ้าป่ายอมเปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจัง คือไม่ต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์สำหรับดาวเตะวัย 23 ปี เล่นเป็นปีกขวา ซึ่งตรงกับตำแหน่งที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการพอดี และจุดเด่นอีกอย่างคือเขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกของทีม ตรงสเปคเอ็ดดี้ฮาวที่ต้องการนักเตะที่เล่นได้หลากหลายมาร่วมทัพ ทางนี้อีแลงกาเริ่มต้นเส้นทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์ในปี 2023 ด้วยค่าตัวประมาณ 15 ล้านปอนด์ ไมค์เมนยองกระหายเซ็นเชลซีแจ้งมิลานขอย้ายเล่นพรีเมียร์ลีก เชลซีสอได้นักเตะใหม่เพิ่มอีกรายในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อมีการเผยว่าไมค์เมนยองในทวารทีมชาติฝรั่งเศส สนใจย้ายสโมสร และแจ้งกับเอซีมิลานต้นสังกัดในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเรียบร้อย เมนยองมือกาวในวัย 29 ปี ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากเชลซี ซึ่งต้องการผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งคนใหม่ไปทำหน้าที่แทนโรเบิร์ตซานเชส หลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการคว้าเลียมดีแลบกองหน้าของอิปสวิชมาเสริมทัพในราคา 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,320 ล้านบาท จากสถานการณ์ล่าสุดเบนเจคอบส์นักข่าวคนดังเผยว่าสิงห์บลูส์มีโอกาสสมหวังได้เมนยองมาร่วมทีม เนื่องจากนายทวารเฟรนช์แมนซึ่งเหลือสัญญากับปีศาจแดงดำอีกเพียง1ปี แจ้งกับสโมสรแล้วว่าต้องการย้ายสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์และน่าจะทำให้ทีมดังจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีไม่มีทางเลือกนอกจากขายเขาแลกกับการรับเงิน เจคอบส์เผยอีกว่าทีมแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกสามารถคว้าเมนยองมาเฝ้าเสาได้ในราคา 20-25 ล้านปอนด์หรือราว 880 ถึง 1,100 ล้านบาท และหากพวกเขาหวังได้นายทวารคนใหม่มาร่วมทีมทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ก็จะต้องรีบเดินเรื่องปิดดีลก่อนวันที่ 10 มิถุนายน ซึ่งเป็นการเปิดตลาดวาระพิเศษรอบแรกช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวโดยเฉพาะ นอกจากเมนยองแล้วสิงห์บลูส์ยังสนใจคว้าตัวเจมี่กิตเทนส์มาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เช่นกัน โดยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ทีมของกุนซือเอนโซมาเรสกาอยู่ร่วมกลุ่มกับเลออน ฟลาเมงโก และ ES ตูนิส ผีแดงว่าไงเดวิดสนย้ายร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว โจนาธานเดวิดหัวหอกทีมชาติแคนาดาของสโมสรลิวทีมดังจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ตกเป็นข่าวสนใจย้ายไปล่าตะข่ายให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เดวิดกำลังจะหมดสัญญากับลิวในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน และคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอิตาลีก็รายงานข่าวว่ามี3ทีมที่กองหน้าในวัย 25 ปี อยากย้ายไปร่วมงานด้วย นั่นก็คือบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์กแมง และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าตอนนี้ผีแดงจะยังไม่ได้ชายตามองเดวิด โดยกำลังง่วนอยู่กับการไล่ล่าตัววิกตอร์โยเคเรส ดาวยิงทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอน รวมทั้งยังมีข่าวว่าอาจจะหันไปจีบชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าเลือดหอมของคริสตัลพาเลสมาเสริมคมอีกคนด้วย อาร์เตต้าอยากได้อาร์เซนอลสนใจดึงเกปาเป็นมือสอง รายงานข่าวจากสื่อระบุว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 สมัยซ้อน พวกเขากำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวเกปาอาริซาบาลากามือกาวชาวสเปนิชของเชลซีทีมคู่ปรับร่วมเมืองไปร่วมทัพที่ไปเล่นแบบทีมตัวกับเดอะเชอรี่บอร์นมัธในฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลได้ยืมตัวเนโต้มาจากบอร์นมัธเพื่อเป็นมือสองต่อจากดาบิดรายาและได้ลงเล่นเพียง4นัดเท่านั้นโดยเกปาอาริซาบาลากาที่เหลือสัญญากับเชลซีอีก1ปีกลับมาจากการยืมตัวจากเดอะเชอรี่สพร้อมค่าฉีกสัญญาจำนวน5ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้อาร์เซนอลต้องการดึงตัวเขามาช่วยงานรายาเพราะในฤดูกาลหน้าทัพปืนใหญ่ต้องลงแข่งขันหลายถ้วยโดยเกปาลงเล่นให้กับบอร์นมัธไปทั้งสิ้น35นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเก็บไป8คลีนชีทแต่ด้วยประสบการณ์ของนายด่านในวัย30ปีจะสามารถเข้ามาช่วยทีมได้ตามที่มิเกลอาร์เตต้าต้องการดึงตัวเขามาร่วมทัพถึงแม้ว่าตามรายงานจากสื่อต่างๆได้บอกไปในทิศทางเดียวกันว่าอาร์เซนอลต้องการให้นักเตะตำแหน่งตัวรุกเป็นหลักในช่วงซัมเมอร์นี้แต่พวกเขาก็ไม่ทิ้งงานในตำแหน่งอื่นๆเช่นเดียวกัน หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม